สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไม่ใช่คลิปสอนนะครับแต่เป็นการนำเสนอตัวอย่างนะครับหรือว่าไอเดียในการทำห้องเรียนออนไลน์อย่างไรนะครับให้เราสามารถที่จะสื่อสารระหว่างครูและนักเรียนกันได้นะครับโดยนะครับผมได้ทำการออกแบบปุ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่งนะครับก็คือปุ่มแจ้งงานส่งครูหรือว่าปุ่มถามตอบนะครับ เมื่อนักเรียนมีปัญหาอยากถามคุณครูนะครับหรือว่าเมื่อนักเรียนส่งงานครูแล้วอยากให้รู้ว่านะครับหนูส่งแล้วนะครับ นักเรียนก็คลิกไปที่ปุ่มนี้ครับเพื่อแจ้งคุณครูนะครับ พอคลิกมานี้นะครับมันก็จะมาที่หน้าเว็บไซต์นี้นะครับจากนั้นนะครับนักเรียนก็ระบุชื่อของตัวเองลงไปครับว่านักเรียนชื่ออะไรนะครับสมมติว่าชื่อว่าสมศรีนะครับ คนสวยนะครับ สมศรีคนสวยต้องการทำอะไรนะครับต้องการแจ้งการส่งงานคุณครูก็ติ๊กไปตรงนี้นะครับสมศรีก็แตะไปที่ปุ่มถัดไปนะครับจากนั้นสมศรีก็ระบุว่าส่งงานวิชาอะไรสมศรีส่งวิชาเทคโนโลยีม สี่ทับสองนะครับจากนั้นเรื่องที่ส่งส่งอะไรมานะครับสมศรีก็บอกว่าหนูส่งใบงานนะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วนะครับ จากนั้นสมศรีก็กดปุ่มส่งนะครับ เมื่อสมศรีกดปุ่มส่งนะครับมันก็จะมีไลน์แจ้งเตือนนะครับเข้ามาที่คุณครูตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีนะครับแจ้งข่าวครูอภิวัฒน์นะครับ สมศรีคนสวยนะครับได้ติดต่อครูเรื่องการแจ้งการส่งงานนะครับ วิชาที่ส่งคือเทคโนโลยี สี่ทับสอง ใบงานที่ส่งเรื่องที่ส่งคือใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เห็นไหมครับคุณครูก็จะได้รับข่าวสารทันทีว่าอ๋อตอนนี้มีนักเรียนส่งงานมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ หรือนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับสวัสดีกลับหน้าหลักก่อนนะครับ นักเรียนก็นะครับ ถามตอบครับมีปัญหาแล้วนะครับอยากถามคุณครูนะครับ ตรงนี้ก็เลยมาพิมพ์ข้อมูลเข้ามานะครับชื่อนักเรียนคือนะครับสมพงษ์ คนขยันนะครับ สมพงษ์คนขยันเนี่ยสอบถามปัญหาครับมีข้อสงสัยก็เลยคลิกไปที่หัวข้อสอบถามปัญหานะครับจากนั้นก็แตะที่ปุ่มถัดไปนะครับ สมพงษ์ก็บอกว่าตัวเองอยู่ห้องไหนอ้าวสมพงษ์อยู่ห้องม สี่ทับสามนะครับเรื่องที่สอบถามหรือว่าเรื่องที่เป็นปัญหาจะถามคุณครูจะถามว่าอะไรนะครับอ่า ครูครับ นะครับ ผม ลืม อีเมลครับ สมมุตินะครับจากนั้นสมพงษ์ก็กดปุ่มส่งครับ พอสมพงษ์กดปุ่มส่งก็จะมีไลน์แจ้งเตือนนะครับ notify มาแล้วนะครับเนี่ยแจ้งครูอภิวัฒน์ สมพงษ์นะครับสอบถามปัญหาสมพงษ์อยู่ชั้นม สี่ทับสามนะครับสอบถามเรื่องนะครับผมลืมอีเมลครับเห็นไหมครับครูก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้สมพงษ์เข้ามานะครับ พอคุณครูรู้นะครับ คุณครูก็นะครับไปตอบคำถามนะครับอ่าอย่างเช่นการส่งงานอ้าวส่งงานมาแล้วอ่าคุณครูรับทราบเดี๋ยวไปตรวจคะแนนให้อย่างนี้นะครับ หรือนะครับสมพงษ์ตอบมานะครับว่าผมลืมอีเมลอ่ะคุณครูก็ระบุอีเมลหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารไปนะครับ เมื่อคุณครูตอบนะครับนักเรียนก็จะไปนะครับมาเช็คข้อมูลตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าซึ่งตอนนี้นะครับมันก็ไม่ได้ refresh แบบทันทีนะครับ มันก็จะมีระยะหนึ่งครับเวลานักเรียนเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นข้อมูลครับ สมมติว่านักเรียนนะครับกลับไปอย่างเงี้ยนะครับ เวลานักเรียนมาดูคำตอบนะครับอ่านักเรียนก็มาดูคำตอบตรงนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องถามอีก นักเรียนก็เลื่อนมาดูตรงนี้นะครับ เมื่อข้อมูลมา refresh แล้วนักเรียนก็จะเห็นคำตอบที่คุณครูตอบให้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียหรือแนวคิดนะครับในการทำระบบถามตอบหรือกระดานสนทนานะครับ หรือส่วนสำหรับติดต่อสื่อสารกับนักเรียนนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ หรือแนวคิดนะครับ ถ้าสนใจเรื่องนี้ก็รอดูคลิปสอนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ